ผมคิดว่าถ้าผู้ถึงเรื่องจิดๆเนี่ยก็คงสําหรับเรื่องนี้ก็คงต้องมีสองประการนะครับประการแรกก็คือถ้าเราเชื่อว่าคนทุกคนในประเทศไทยเท่าเทียมกันคนทุกคนควรจะได้รับการปฏิบัติอย่างเสมอภาคกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องนี้เมื่อไหร่นะครับผมก็จะนึกถึงนะครับนักต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยที่ไม่ได้รับสิทธิประกันตัวที่ยังถูกคุมอยู่ในวันนี้นะครับผมก็เรียกร้อง ไปยังฝ่ายผู้มีหน้าไปยังฝ่ายรัฐนะครับว่าการจะทําให้ประเทศนะครับอยู่กันได้อย่างร่มเย็นอยู่กันได้อย่างสงบสุขความเป็นธรรมต้องมีความเสมอภาคในการประทับใช้กฎหมายต้องเท่าเทียมกันทุกคนนะครับดังนั้นนี่คือเรื่องแรกนะครับส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็กลับมายืนยันกันอีกครั้งนะครับว่าการทํารัฐหารใน ปี2549ในปี2557ที่จะทำต่อคุณทักษิณและแต่อตัวคุณยิ่งรักนั้นไม่ถูกต้องน,นะครับและกระบวนการที่นำไปสู่การเอาผิดนะครับทั้งคุณยิ่งรักและคุณทักษิณพวกนี้ก,กระบวนการมีถูกต้ตงองดังนั้นตรงนี้เ็นการคืนความเป็นธรรมก็ต้องมีอย่างในหลักการตรงนี้ด้วยเช่นกัน <Okay. S 1> แสดงว่าการการที่คุณยิ่งรักถ้าเจอจะกแเดินตามวันทักษิณกลับมาเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการธทำคดีได้อันนี้ไม่รู้นะครับผมไม่รู้ว่าคุณยิ่งรักคุณจะสิทธิกลับมานะครับด้วยด้วยเหตุผลอะไรนะครับมีการเบื้อ,องงานเบื้องินยังไงหรือขู่ว่าไม่มีข้อมูลไม่ได้รับทราบอะไรบางสิ่ง พี่เอกครับก,กรณีที่พักเก้าไกลเราประเมินการที่พักเก้าไกลเหมือนจะมีการไม่ตั้งไม่เปิดอธิบายไม่ไมว้วางใจนะครับาจเราบอกว่าอานจจะเป็นการเคียเสียันระหว่างพักเก้าไกลโอ้ไม่หรอกครับคือมไม่หรอกครับเรื่องนี้ผมเข้าใจพักเก้าไกลนะครับเพราะในสารักอนาคตใหม่นะครับผมก็เป็นนังทีนะครับที่ทาเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับการที่พายไม่ไว้วางใจ้ีตัวเองก็ต้องบอกว่าถ้าเราอยากจะยกมาตรฐานการพนันสูงนะครับ ข้อมูลต้องมีคุณภาพการอภิปรายต้องมีเนื้อหาที่หนักแน่นนะครับรัฐบาลทําง,งานมาได้เกือบเดือนเรัจะต่างตอนนี้น่าจะแค่เจ็ดเดือนแล้ว,วน่าจะเจ็ดเดือนแล้วนะครับซึ่งซึ่ง,งการจัดงบประมาณนะครับที่เป็นภายใต้ของรัฐบาลดูเศษฐานเองเราลองมองดูเศษฐานเองนะครับก็ยังไม่เห็นชัดนักดังนั้นก็ต้องให้ความให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียฐายนิดหนึงแล้วก็ต้องเข้าใจพรรคก้าใจน,นิดนึง ถ้าข้อมูลที่ไม่หนักแน่นนะครับเอามาอภิปรายไม่ไว้วางใจผมคิดว่าตรงนี้ต่างๆทงี่เกิดนมี่ยคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นงชุดมือในการตรวจสอบที่สําคัญที่สุดของฝ่ายค้านถ้าใช้ผ้าเพืือใช้อยา่างไม่มีเรื่องราวนะครับที่หนักแน่นเพียงพอ,อผมคิดว่าอันนั้นก็คงจะทําให้พรรคตั้งใจไม่ชนะนะครับแต่นักผูคิดว่าไม่ใช่เรื่องเชียร์เซียอ,อะไรหรอกครับแต่เป็นเรื่องของการที่พรรค ก้าวไกลต้องการทำลรงไว้ซึ่งมาตรฐากนการทำงานสภาที่มีคุณภาพครับ